แม่ดา นั่นเนี่ย นั่นเนี่ย เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ หึ เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ นอนบ่ลูก นอนบ่คะ นอนบ่ครับ นั่น นั่น เฮ็ดหยังกับแม่ล่ะบัดนี้ โอ๊ย โอ๊ย แม่เจ็บ โอ๊ย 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 แม่เจ็บ โอ๊ย โอ๊ย เฮ็ดหยังน้อบัดนี้ โอ๊ย โอ๊ย เล็บซะมา โอ้ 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 นั่น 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 โอ้ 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 เจ็บ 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 ไผกวนเจ้า ไผกวนเจ้า นั่นแน่ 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 กะซ่างเจ้าแล้ว สิมานอนอันอยู่นี่ หึ นั่น หึ หึ เสียงหยังล่ะลูก หึ หึ หยังล่ะครับผม หึ หึ นั่น นั่น เออ เออ ตึ๊ด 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 นั่นแน่ นั่นแน่ หึ หนูดื้อไหมวันนี้ หนูดื้อไหมลูก หนูดื้อไหมครับ หนูดื้อไหมครับวันนี้ลูก หืม วันนี้หนูไม่ดื้อใช่ไหมครับ หนูอย่าดื้อนะครับ นะ ให้แม่พักสักวันนะ เออ แม่เหนื่อยขี้เกียจเก็บของหนูเวลาหนูดื้อเนี่ย หนูดื้อแล้วหนูทำข้าวของเนี่ยกระจุยกระจายเลย แม่ต้องเก็บ หนูอย่าดื้อนะ วันนี้หนูอย่าดื้อนะลูกนะ เออ แม่ทำงานมาเหนื่อยแล้ว ให้แม่พักผ่อนหน่อยบ้างนะ เออ นั่นนั่นนั่น จะไปไหนลูก จะไปไหน โอ้โห จะไปไหนครับ นั่น พูดแล้วโกรธ พูดแล้วหันหลังใส่ แหม ไปละ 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 โกรธละ โกรธละ ไปละ หนีละ หนีจากแม่ละ